จากรางวัลเทพทองพระราชทานและโล่เกียรติยศในสาขารายการสร้างสรรค์สังคมดีเด่นในปี สองห้าห้าสอง และในปี สองห้าห้าสี่ สองพิธีกรของรายการวันนี้ที่รอคอยได้รับพระราชทานรางวัลระฆังทองรางวัลของผู้ทำคุณงามความดีให้กับสังคมและประเทศชาติจากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชโดยมีองคมนตรีเป็นผู้มอบโล่ในปีนี้รายการได้รับโล่เกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่นแก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบากประทานโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศรายการวันนี้ที่รอคอยจะขอยืนหยัดเพื่อสานฝันให้บุคคลที่พลัดพรากได้กลับมาพบกันอีกครั้งและมุ่งมั่นช่วยเหลือสังคมในทุกด้านตลอดไป
ไม่อยากให้แม่ไปอีกแล้วสี่สิบห้าปีแม่ลูกรอคอยแม่ พ่อขอโทษลูก
คำใหญ่ๆเลยลูก แม่ตั้งสิบหกปีลูก
สนับสนุนโดยกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้
วันนี้คุณรอคอยใคร
เราจะตามหาให้คุณ
ได้มีวันนี้ที่รอคอย
ได้มีวันนี้ที่รอคอย
สวัสดีครับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันณชมพูนุชโรชลาสิทธิ์ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวันนี้ที่รอคอยนะคะเราพบกันทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรง ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ค่ะกับภารกิจการตามหาคนรักที่พลัดพรากจากกันไปให้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะโดยการตามหาในทุกๆครั้งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถติดต่อเข้ามาที่รายการของเราได้นะครับเพื่อให้ช่วยตามหาคนรักที่พลัดพรากนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เค ที วี บรอดแคสติ้ง ดอท คอม นะครับหรือทาง Twitter แอท วันนี้ที่รอคอยนะครับ คุณพี่ครับนี่คือรางวัลพระประชาบดีซึ่งรายการของเราได้มาจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ กระทรวงพัฒนาสังคม ค่ะได้มาสดๆร้อนๆเลยแล้วก็
ครับ ครับ
รางวัลนี้ก็ประทานโดยพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศนะคะ
ครับ
ที่นำมาวันนี้เนี่ยเพราะว่ามีคนถามถึงเยอะเพราะว่าเห็นเป็นเทพ
ครับ
ทุกคนก็ถามว่าพระวิษณุหรือเปล่า บางคนบอก
อืม
อุ๊ยจตุคามรามเทพ
ครับ
จะบอกว่าไม่ใช่ทั้งคู่นะคะชื่อว่าพระประชาบดี
ครับ คืออย่างนี้ครับพระประชาบดีนี่หมายถึงเทพผู้เป็นที่พึ่งของประชาชนนะครับได้รับมอบหมายจากพระพรหมผู้เป็นบิดาของท่านนะครับให้มาสร้างมนุษย์และสัตว์อื่นๆเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ได้ถนอมเลี้ยงดูด้วยความเมตตากรุณา
อืม
และด้วยประวัติที่แสดงถึงความเมตตาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนทำให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นำพระประชาบดี มาเป็นเครื่องหมายประจำกระทรวงครับคุณพิงครับ
อ่าเป็นเครื่องหมาย
และก็นำแบบของท่านเนี่ยมาทำเป็นโล่รางวัลอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ
ใช่สวยงามทีเดียวค่ะ
มอบ นะครับมอบให้กับบุคคลที่ทำความดีช่วยเหลือสังคม และช่วยเหลือผู้ที่ตกอยู่ในภาวะยากลำบาก
ค่ะ
ซึ่งรายการวันนี้ที่รอคอยก็ได้รางวัลสื่อที่นำเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ดีเด่นแก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณพิงครับอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะรางวัลนี้นะคะก็จะสร้างความภาคภูมิใจแล้วก็ความปลื้มใจให้กับพวกเราไปอีกนานเลยค่ะ
ครับรายการของเราก็จะรักษาความดีนี้ไว้ให้อยู่กับรายการของเราไปนานๆคุณพิงครับ
ค่ะ
ครับวันนี้เป็นเรื่องราวของการตามหาพ่อให้กับลูกชายนะครับเขาบอกกับเราว่าคิดถึงคุณพ่อมากๆครับมากจนเก็บไปฝันนะครับจนกระทั่งเขามาพบรายการวันนี้ที่รอคอยนะครับ การตามหาพ่อจึงเริ่มต้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้น หวังว่ารายการของเราจะช่วยได้นะครับช่วงนี้เราจะไปทำความรู้จักกับเขาคนนี้กันก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกับผมและคุณพิงค์ในช่วงหน้าครับ
ค่ะ
วิทยวัฒน์แวกสูงเนินวัย สิบเจ็ด ปี เขาต้องการตามหาพ่อที่ชื่อวุฒิวุฒวงศ์ พ่อที่เขาไม่เคยได้พบหน้า จะเห็นหน้าพ่อก็เพียงจากภาพถ่ายที่พ่อเคยส่งมาให้ในอดีตเท่านั้น
ผมอยู่โรงเรียนชั้นประมาณปสอง ก็โทรกลับมาครั้งสุดท้ายบอกว่าพ่อจะเปลี่ยนซิมนะ แล้วก็หายไปเลยครับ
สิบกว่าปีที่ผ่านมาวิทยวัฒน์เฝ้ารอมาตลอดว่าคงมีสักวันที่พ่อจะกลับมาเยี่ยมเขากับพี่ๆ แต่การรอคอยของเขาไม่เคยเป็นความจริง เมื่อการรอคอยไม่สามารถทำให้ได้พบหน้าพ่อ วันนี้วิทยวัฒน์จึงตัดสินใจเป็นผู้ที่ออกติดตามหาพ่อเอง
ผมขอฝากรายการวันนี้ที่รอคอยนะครับ ไปบอกพ่อผมว่าลูกสามคนยังคิดและ ยังยังนึกถึงและคิดถึงพ่อเสมอไม่เคยลืม บางวันฝันเห็นพ่อก็เป็นห่วงพ่อว่าพ่อจะเป็นยังไงเป็นตายร้ายดียังไงบ้างเป็นห่วงพ่อเสมอไม่เคยโกรธไม่เคย เกลียดพ่อเลยที่ว่าพ่อไม่เคยเลี้ยง ลูกทั้งสามคนรอคอยพ่ออยู่
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการวันนี้ที่รอคอยนะครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นเด็กหนุ่มวัยเพียงสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะครับซึ่งต้องชื่นชมในความกตัญญูของเขานะครับ
อะไรที่ทำให้เขารักพ่อได้ขนาดนี้นะคะเรามาพูดคุยกับเขาดีกว่านะคะขอต้อนรับคุณวิทยวัฒน์ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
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 คุณวิทยวัฒน์นี่เป็นแฟนประจำของวันนี้ที่รอคอยไหม
ใช่แล้วครับ ผมติดตามมาตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมสองครับ
ครับ
โอ
ครับ
้
นั่งดูนั่งดูอยู่หน้าจอทีวีทุกสัปดาห์ล่ะ
ติดตามมาตลอด ใช่แล้วครับ
รายการมาต้องนั่งดูเลย
ตอนแยกจากคุณพ่อเนี่ยเออพอจะทราบถึงสาเหตุไหมคะ
พี่น้องทางพ่อก็ยุพี่น้องทางแม่ก็ยุอย่างเงี้ยครับ
อืม
แม่ก็เลยบอกว่าตัดสินใจเราก็เลิกกันซะ เดี๋ยวเราจะเป็นคนเลี้ยงลูกเอง แม่ผมก็เลี้ยงลูกสามคนมาโดยตลอด
เขาก็เลยอยู่กับคุณแม่มาตลอด
ใช่แล้วครับ
อ๋อที่ที่หมายถึงว่ายุให้บวชเพราะว่าติดเหล้าเล่นพนันอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่แล้วครับ
อ๋อที่ว่าไปประสบอุบัติเหตุที่เป็นอะไรพ่อ
เมาเมาเหล้าแล้วขี่รถลงจากเขา
อืม
พอถึงทางโค้งพอดีแล้วรถสิบล้อสวนขึ้นมา
ครับ
จึงหักหลบ ก็เลยกระเด็นล้มแล้วกระเด็นไปอัดกับก้อนหินอีกทีหนึ่งครับ
โอ
อืมอืม้
้
ทำให้สะโพกร้าว เดินไม่ปกติซะทุกวันเนี้ย
คือคือพอประสบอุบัติเหตุแล้วร่างกายมีปัญหาก็ยิ่งไม่ไปทำงานเลย
ไม่ไปทำงาน
กลายเป็นคนติดเหล้าติดอะไรไป
ครับ
หลังจากแยกกันพี่กิติคะเห็นว่ามีการแบ่งควายกันด้วย
ครับ อืม
ใช่ครับ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะแบ่งกันยังไง
พ่อก็ผลาญหมดทุกสิ่งอย่างรถก็ผลาญ
อืม
เอารถไปให้เพื่อนยืมขี่ไปทางอื่น จนเขาไม่ขายไม่เอามาคืน
แต่ถึงอย่างนั้นคุณแม่ก็ยังแบ่งควายไปให้ห้าตัว
อืม
ใช่ ใช่ครับแม่
คิดว่าคุณแม่นี่ยังรักคุณพ่ออยู่ไหมคะตอนนั้น
ผมถามคุณแม่ ว่าแม่แม่ยังรักคุณพ่อแม่ว่าถ้ารักก็รัก ถ้า
อืม
ถ้าจะคืนกันได้ แม่ก็อยากจะคืน
ก็คือคืนคืนดี
อ่าแต่แต่ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ครับ
อืมอืม
แล้ววันนี้มาตามหาคุณพ่อคุณแม่ว่าอะไรไหมคะ
คุณแม่บอกว่า ไปไปกันเถอะลูกอยากตามหาแม่ไม่ห้าม
อ๋อ
อ
อ๋อ
ืมแล้วขาดการติดต่อไปตอนไหนอะคะ
หายไปช่วงพศสี่สิบสี่พ่อโทรมาแล้วบอกว่า จะเปลี่ยนซิมนะ เดี๋ยวพ่อติดต่อกลับไปอีกทีนึง
หายไปเลย
หายไปเลยครับ
ทางทางคุณวิทยวัฒน์หรือทางพี่คิดไหมว่า นั่นจะเป็นการติดต่อกันครั้งสุดท้าย
ไม่ไม่คิดว่าอ้าวรอรอวันที่พ่อติดต่อกลับมา
ไม่คิด อืม อืมอืม
คิดถึงคุณพ่อบ่อยไหมคะ
บ่อย เพราะว่า
บ่อย บ่อยขนาดไหน
นึกคิดถึงจนพี่พี่สาวก็คิดถึงจนพี่สาวได้ฝันเห็นว่า พ่อห่มผ้าเหลืองเดินบิณฑบาตผ่าน
โอ้ขนาดฝันเลยเหรอะคะ
ครับ
อืม
เรียกพ่อพ่อพ่อ อ่าหนูขอเบอร์พ่อได้ไหมฝันว่าพ่อจดเบอร์ให้
อ่า
แต่ในฝันก็จำไม่ได้เบอร์อะไรนะ
จำไม่ได้
อืมใช่ครับ
แสดงว่าคุณแสดงว่าพี่พี่นี่ก็ไม่ได้โกรธพ่อ
เพราะเปลี่ยนซิม
ไม่ได้โกรธอืม
อืมก็อยากเจอพ่อเหมือนกัน
ครับ เพราะอยู่มาไม่นานประมาณสองสามเดือนเท่าที่พี่เล่าให้ฟัง ผมก็มาเป็นฝ่ายฝันเอง
อ่ะฝันเองด้วย
อืม
ใช่แต่แต่นุ่งชุดขาว ความเชื่อทางบ้านผมเขาหมายความว่าพ่อเสียแล้วท่านนุ่งชุดขาวมาเข้าฝันลูกขนาดนั้น
โอ้
แต่ความรู้สึกที่ผมอยากตามหาพ่อคือ อยากจะกราบแทบเท้าพ่อเพราะว่าก็เป็นเวลาสิบกว่าปีที่ไม่เคยได้กราบเท้าพ่อเลย
อืม
ไม่เคยได้กอดพ่อเลย
จากกันนาน
ใช่ครับ
ตอนอยู่กับคุณแม่อะค่ะเห็นว่าลำบากมาก
ใช่แล้วครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ผมรับจ้างตั้งแต่ อยู่ชั้นอนุบาลสอง
ทำอะไรคะรับจ้างทำอะไรบ้าง
รับจ้าง ไปตัดต้นมันช่วยช่วยแม่มัดมัดละสองบาท
อ๋อได้สองบาท
ผมผมก็ได้นิดหน่อยเพราะผมก็ในวัยที่เป็นเด็ก
อืมได้วันละเล็กวันละน้อย
ครับก็อดได้สามบาทซื้อน้ำส้มแข็งๆกินก็อิ่มแต่ช่วงเช้าคือจะไม่กินจะเอาไว้กินช่วงเที่ยงทีเดียว
อ๋อก็ถือว่าลำบากมากเหมือนกันเนาะ
นั่นคือช่วงเด็ก
อันนี้ทำให้คิดถึงพ่อยิ่งขึ้นไหมคะ
ครับผม ก็เคยคิดผมจึงตัดสินใจว่า อืมเราตามหาพ่อเราดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้กราบเท้าพ่อเพราะพ่อก็คือแม่กำเนิดเราได้ทดแทนบุญคุณสักนิดก็ยังดีครับ
อืมก็ถือว่ากตัญญูนะคะพี่กิติเนาะ
ครับครับ ครับ
ก็ความกตัญญูค่ะเป็นสิ่งที่ดีทีเดียวทำให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะก็ลองดูซิว่าความกตัญญูของคุณวิทยวัฒน์เนี่ยจะนำสิ่งดีๆมาให้กับชีวิตคุณวิทยวัฒน์หรือเปล่าเราไปดูทีมงานลงพื้นที่ในการตามหากันค่ะ
จากข้อมูลที่ชัดเจนทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยเริ่มต้นการค้นหาโดยมุ่งหน้าสู่พื้นที่เป้าหมาย เมื่อถึงอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยเดินทางไปที่ว่าการอำเภอเพื่อขอให้ตรวจสอบชื่อวุฒิวุฒิวงศ์จากการตรวจสอบจากสารบบทะเบียนราษฎร์พบว่ามีชื่ออาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่สิบเจ็ดหมู่หกตำบลดอนอารางซึ่งตรงกับข้อมูลที่วิทยวัฒน์บอกกับทีมงาน เราลงพื้นที่ต่อทันที ทีมงานเดินทางไปหาข้อมูลเพิ่มเติมที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บอกกับเราว่าเขามีชื่ออยู่ที่นี่จริงแต่ว่าปัจจุบันบ้านหลังดังกล่าวไม่มีคนอาศัยอยู่แล้วเราได้สอบถามหาญาติของพระวุฒิผู้ใหญ่พาเราไปที่บ้านของคุณคนึงศาสตร์จันทาโลก เมื่อเราสอบถามหาพระวุฒิเธอบอกว่าเป็นญาติกันครั้งสุดท้ายได้ข่าวว่าไปบวชอยู่ที่วัดวังน้ำเขียวจังหวัดชัยภูมิ เราตรวจสอบหาที่ตั้งของวัดวังน้ำเขียวจากการตรวจสอบพบว่าวัดวังน้ำเขียวตั้งอยู่ในตำบลท่าหินโงมอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เมื่อถึงวัดวังน้ำเขียวเราได้พบกับพระพันสุเมโท รักษาการเจ้าอาวาสวัดวังน้ำเขียวเมื่อเรานำรูปของพระวุฒิให้ท่านดูท่านบอกกับเราว่าไม่เคยเห็นพระรูปนี้มาก่อน
ขอขอบคุณ โตโยต้า อินโนวา ที่ร่วมเดินทางในการตามหาครั้งนี้
จากที่ชมไปคิดว่าท่านน่าจะสึกมาเป็นฆราวาสหรือยังคะ
ใจหนึ่งก็คิดว่าอาจจะสึกแล้วใจหนึ่งก็คิดว่าอาจจะบวชอยู่ครับ
อืมมาถึงตอนนี้คุณวิทยวัฒน์ในใจนี่กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะที่จะได้เจอ
ครับผม
ห้าสิบก็เผื่อไว้ว่าอาจจะไม่ได้เจอ
ครับผม
นะฮะคำตอบจะอยู่ในช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมรออยู่เป็นกำลังใจให้คุณวิทยวัฒน์ด้วยนะครับเราพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อครับ
สักครู่ค่ะ